สวัสดีครับพ่อวอครับสวัสดีคร
เออ
สวัสดีค่ะพ่อวอ
ับ
ที่ทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ
มาตามต่อพ่อวอครับ
นี่ไอ้คือเก่านั่นล่ะ
งวดที่ผ่านมาแตก3ติบ่ครับคุณพ่อ
แต่สามตัว
ตัวไหนก่อนครับ
563
563กลับกันนิดหนึ่งเนาะครับ
แม่น
กลับกันนิดหนึ่งครับก็ถือว่ามีโชคเนาะครับเนาะเอาเป็นก็ถือว่าได้3ตัวครับ
แม่นแหละ
ครับได้563เพิ่นว่าครับ FC มันออก356เนาะครับ
ค่ะ
แม่น
ครับ FC ต้องมาตามพ่อวอครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับฝันแนวใดครับคุณพ่อวอเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับงวดนี้ครับ
งวดนี้พัน งวดนี้ก็พันตัวเก่าแล้วล่ะ
ตัวเก่า
เออ
ครับฝันแบบใดครับเว้ารายละเอียดสู่ฟังหน่อยครับ
ฝัน เห็นรถตัวนี้ล่ะนี่เลขเมื่อกี้ก็เลขท้ายรถตัวนี้ล่ะ
ฝันเห็นเลข
ฮีโน่น่ะ
ท้ายรถมอเตอร์ไซค์
ฮีโน่ แม่น
ครับ
ฝันวันเด็กน้อยมันเอาไป
ครับ
ฝันว่าเด็กน้อยเอา
อืม
รถไป
เด็กน้อยลักรถ
เอารถ บ่แม่นเอาลักรถดอกมันเอาไปขี่แล้วบัดนี้เจ้าของมาบ่เห็นรถ
โอ้ครับครับครับ
<laughs> บ่เห็นรถเนาะเด็กน้อยพวกนี้มันเอารถไปไสน้อมัน
อืม
เอารถไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นเด้อว่ะ
ครับ
รถคันเก่าๆนี่ล่ะ
ครับ
มันออกสองเทื่อแล้วเดะ
ทะเบียนยังมีอยู่แม่นบ่ครับนี่
ทะเบียนปลดออกแล้วจัง
บ่ปลดออกแล้วบ่ครับ
แม่น
ทะเบียน
ออกเทื่อแรกก็ออกสามตัวตด
ครับ
นี่เทื่อที่สองมันออกอีกสามตัวอีก
ครับ
ก็ได้ตดอีก
ครับ
บัดนี้งวดนี้พันวันนี้น้อยมันเอารถคันนี้ไปอีกแล้วบัดนี้
โอ้ครับเด็กน้อยเอารถไปอีก
ทะเบียนมันมีจักโตคะ
สามตัว
สามโต
ขี่อยู่ตัว
สาม สามตัวมี 563 ปลดออกแล้วพูดไว้พู้น
บ่มีเพิ่นปลดออกแล้วฮะอันแขนบ่
ครับ
มันปลดออกแล้ว
อืม
โอ้ทะเบียนรถปลดออกแล้ว
มีสามตัว
ครับมี3ตัวตัวไหนครับคุณพ่อ
563
563
563
อืมมีแค่นั้นทะเบียนมัน
56ก็ออก63ก็ออก
ได้สามงวดแล้ว
ครับ
ได้นี่งวดที่สามนี่เด็กน้อยเอาไป วังพันต่องวดอยู่ วังสองมื้อสามมื้อ
563
563ก็หมุนเล่นเอาเนาะครับคุณพ่อ
แม่นบัดนี้ก็เลยว่า มักเลขตัวเก่า
ครับ
เพราะว่า มันออกไปแล้วแม่นบ่
ครับ
มันออกไปแล้วมันได้มันให้พันอีกต่องวดอีก
โอ้ครับครับครับ
ตัวรถคันเก่านี่ล่ะ
ครับ
เข้ามาแล้วสองงวด
ก็เลย แม่น
งวดนี้ฝันเกี่ยวอีก
ก็เลยว่าสิซื้อตัวเก่า
โอ้ครับครับ
เลขตัวเก่า
ครับ
มันบ่หนีดอกเลขตัวเก่านี่อยู่หั้นล่ะ
อืมวนเวียนอยู่นี่เนาะครับคุณพ่อ
แม่นแต่ว่างวดนี้สิซื้อสองตัวนั่นน่ะ
ตัวไหนครับ
บ่ซื้อหลาย ซื้อ53กับ63แค่นั้นแหละ
53กับ63
แม่น
53 63
ครับแม่นอยู่ครับ
ตัวรองมันน่ะ
3ตัวมันออกแล้วเนาะครับ
แม่นซื้อตัวกันไว้นะ
ครับ
ซื้อ53กับ63
53กับ63
อืมแค่นั้นล่ะ
ครับ
อืมบ่ซื้อหลาย แต่ก็บ่พันอีก
ครับ ครับ
พันเพิ่นเทื่อเดียวนั่นล่ะต่องวด
อืมอืมครับๆๆ
อืม
พุ่นเลขออกได้สองมื้อบ่หรือสามมื้อแล้วพันเพิ่นต่ออีกเลย
ครับ
ว่ามัน
ฝันต่อวีกเลย
แม่มันสิให้อีกบ่วะ
ครับ แม่นๆครับ
53กับ 63
มันพัน เห็นตัวเก่านะ
ครับ
คันเก่ามันก็ตัวเก่าน่ะเลขมันหนีไปไสดอก
ตัวเก่า
ค่ะ
53 63เน้นๆเลยครับพี่น้อง
แม่นนี่ล่ะ53 63นั่นล่ะแต่ว่ามักแฮงคือมัก53แฮงเขา
ครับ
ค่ะ
ครับ
53ก็งามอยู่
ครับผม
เพราะว่า
53
53นี่มันอยู่ทางหน้านะ
ครับ
ค่ะ
แต่เลข3อยู่ทางหลัง
ครับ
แต่ว่า6อยู่ทางกลางแม่นบ่
ครับ
กะกันไว้สองตัวนั่นล่ะแค่นั้นล่ะ
โอ้ครับๆ
งวดนี้บ่เอาหลาย
ๆครับ อ้าวขอให้มีโชคใหญ่กับคุณพ่อวอของเราครับ FC ประจำงวดวันที่16
แม่น
ครับ
เท่านั้นแหละ
มีหยังเพิ่มเติมอีกครับฝันจั่งใดครับอีกบาดนี้
บ่มีแล้ว
มีส่ำนี้
คำที่เอาก็เอาเลขคำนวณล่ะ
โอ้เลขคำนวณ
แม่น
ครับครับผมคุณพ่อคำนวณไว้ยังครับนี่
ยังแหล้ว
โอ้ครับอ้าวเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขของทะเบียนรถมอไซค์ของพ่อวอ ไว้ให้แคปหน้าจอเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับกดไลค์กดแชร์ครับทองมีสามดาวถามหยังอีกครับ
แม่น
บ่มีหยังหรอกค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพ่อวอครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะพ่อวัอขอบคุณค่ะ
บ เนาะครับเนาะไปเบิ่งตัวเลขกันครับตัวเลขของพ่อวอครับ FC เนาะประจำงวดวันที่16กันยายนพศ2568ครับเป็นทะเบียนรถครับ563 563ครับตัดเลนครับพ่อวอเพิ่นว่า53เด้อพี่น้อง5335หรือว่า6336ครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำนะครับมื้อนี้ครับ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ